สวัสดีทุกๆคนวันนี้เรามาพบกับ meein Channel อีกแล้ว วันนี้เราไม่ได้มา เกี่ยวกับ hamster เราไม่ได้มาเกี่ยวกับแต่งกรงแล้วเราก็ไม่ได้แบบมาเกี่ยวกับ ขายของอะไรประมาณเนี้ยวันนี้เราจะมา เปิดกล่องสินค้าจากบริษัทหนึ่งเลยทุกคน ก็น่าจะเป็นสินค้าที่ทุกๆคนเคยเห็นอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นของบริษัทนี้นะและก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณบริษัท JT International Corporation ที่ได้จัดส่งสินค้ามาให้ทางเพจได้ทดลองใช้ ไม่รู้หรอกว่าสินค้าในกล่องเป็นสินค้าอะไรแต่เป็นสินค้าที่ น่าจะมีหลากหลายชนิดอยู่อะแล้วก็ไม่น่าจะใช้หมดเราก็จะมาแจกให้กับคนที่เลี้ยงน้องอยู่ด้วยนะถ้าคนไหนสนใจก็ลองมาดูกันเลยนะว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างและสินค้าที่ได้เอามา เปิดให้ดูเนี้ย น่าจะเป็น สินค้าที่แบบหาได้ตามร้านขายสัตว์ทั่วประเทศเลยนะ เพราะว่าเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้คือก็ดีแหละดีต้องได้ทดลองใช้กันเลยก่อน ที่เราจะไปทดลองใช้เรามาดูหน้าตากันก่อนเลยดีกว่าไปกันเลย นี่ เรามาทำการเปิดกล่องกันเลยนะทุกคน ตัดเชือกก่อนเลย กรีดเบาๆ เต็มกล่องเลยทุกคน เชือกทิ้ง นี่ เป็นยังไงเป็นยังไง มาดูก่อนเลย เรามาดูชิ้นที่หนึ่ง เป็นนม Powder Milk ก็น่าจะ คือนมนะทุกคนของมาคอสตานี่ ตัวนี้ทางเพจเคยเอามาขายอยู่นะทุกคนนี่ตัวนี้ ต่อมาก็เป็นสินค้าของ น่าจะเต่า Animal Bath นี่ เต่า อันนี้มีใครเคยใช้บ้างไหมเอ่ยสินค้าตัวนี้ ต่อมาก็เป็นนี่เลยเป็นสินค้าของหนู hamster ตัวนี้ทางเพจเคยเอามาขายนะทุกคนนี่ ตัวนี้ หน้าตาอาหารจะเป็นยังไง นี่ นี่หน้าตาอาหารจะเป็นประมาณนี้นะ เห็นไหมเอ่ยนี่ ก็คือ เราจะแนะนำให้ไปผสม ถ้าเกิดเลี้ยงหนู hamster อ่ะ เราจะแนะนำให้ไปผสมนะทุกคน ผสมสัก3ยี่ห้อ กันน้องเบื่ออาหารนะนี่ ต่อมาเป็นนี่ของหนูแกสบี้ รู้ได้ไงก็เพราะว่ารูปน้องขึ้นมานะนี่ตัวเองของหนูแกสบี้ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ต่อมาเป็นวิตามิน mineral for small pets small pet <laughs> นั่นแหละทุกคน นี่ มาจากโคเรียเลยนะทุกคนนี่ เป็นวิตามิน ของมาคอตต้า นี่ และชิ้นต่อมา ก็คือน่าจะเป็นประมาณว่าเป็นเฟสฟู้ด น่าจะเป็นอาหารของหนูแกสบี้ โห แพ็กเกจคือสวยมาก คือเป็นถุงพลาสติกเลยนี่ และอย่างสุดท้าย อุ๊ย อันนี้น่ารัก เราขอแกะแฮมเบอร์เกอร์ก่อนนะ เรามาดูกันว่าอันนี้คืออะไร อุ้ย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 มีรูปน้องเม่นด้วย นี่ อุ้ยดูนี่ มาคอตต้า Waterless Bubble Pet Shampoo นี่เป็น โฟมครีมอาบน้ำ ไม่เป็นแชมพูของสัตว์นะทุกคน นี่ คือสวยมาก มาจากโคเรียเช่นกัน นี่ 3 ชิ้น 1 2 3 4 5 6 แล้วก็7นะทุกคนนี่ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนหลังจากที่เราได้เห็นหน้าตาของอาหารสัตว์ ต่างๆทุกสรรพสิ่งจิงกาเบลเลย ไม่ว่าจะเป็นของเต่าของแกสบี้ของเม่น ของหนู hamster ที่ได้นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีใต้และต้องขอขอบคุณบริษัท JT International Corporation ที่ได้จัดส่งสินค้ามาให้ทางเพจรีวิว เลย แต่จะใช้คนเดียวก็ใช้ไม่หมดแน่นอนแต่ คนไหนอยากทดลองใช้อยากลองใช้อยากได้ก็ลองทักเข้ามาที่เพจทางเพจก็จะจัดแบ่งปันเอาไปให้ทดลองใช้กันเลยเผื่อใช้ดีจะได้ นำไปหาของสิ่งดีๆมาเลี้ยงลูกของเรา สำหรับวันนี้ ถ้า ให้ข้อมูลผิดพลาดหรือว่าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะทุกคนมือใหม่หัดรีวิว อาจจะเป็นคลิปแรก หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมานานสำหรับวันนี้ meein Channel ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย